โอ้โห หนักมากเต็มพิกัดเลยจ้ะ โอ้ยไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ครกมันหนักเกิน จ้ะ
สวัสดีจ้าวันนี้สาวเมืองบัว Channel ค่ะแม่เต้ยจ้ะ
น้องบิ๊กครับสวัสดีครับ
วันนี้ น้องบิ๊กไม่สบายจ้ะแต่ว่าอยากกินแซ่บๆเหมือนแม่ก็เลยต้องตำอาหารที่ดัดแปลงหน่อยนะจ๊ะวันนี้ก็คือกินตำข้าวโพด
หยวกกล้วย
ใส่หยวกกล้วยเถื่อนน้ำปลาร้ายั่วๆเลยจ้าก่อนจะไปชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้คลิปใหม่ๆเลยนะครับขอบคุณจ้าขอบคุณแม่เอาบางปนกลุ่มๆเนี่ยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้าเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้า
มาชิมมาเลยครับ
ทานไม่สุภาพยังไงต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะอ่ะ
มาทานด้วยกันครับ
วันนี้มีอะไรมั่งน้องเบก็มีแต่ ผักบุ้ง ผักกะหล่ำไข่ต้มแล้วก็
กินควบคู่ด้วย หนังไก่ครับ
หนังไก่กรุบกรุบกรอบกรอบจ้าปลาจริงจังซื้อมากินหมดแล้วค่ะลูกกินจนเกลี้ยงเลยค่ะไม่ใช่ <laughs> มาจ้าแซ่บๆค่ะไม่รู้ว่าจะเข้ากันหรือเปล่าอาหารดัดแปลงจ้ะ วันนี้ชิมน้ำปลาร้า
มาทานด้วยกันครับ
ไม่สบายบอกว่าอยากกินอะไรแซ่บๆ
แซ่บเวอร์ครับ
น้ำปลาร้า ขออนุญาตนะครับ แซ่บอ่ะ หยวกกล้วยเถื่อนจ้ะ แซ่บ
แซ่บๆเลยครับ
อันนี้ไม่ต้มจ้ะ เหมือนแย่งกันพูดเลยครับอันนี้ไม่ได้ต้มนะจ๊ะ
แซ่บๆเลยครับอยากให้ทุกคนมาทานครับอร่อยมากครับ
เสียงเปลี่ยน วันนี้นั่งตากแดดบรรยากาศหนาวค่ะที่ใต้ ต้ม ข้าวโพดต้มก่อนจ้าจะงั้นจ้ะ มาจากเพื่อนๆแซ่บน้ำกันโอ้ยแดดส่องจ้า
กินสู้แดดครับ
<laughs> สตุ้มจากพังเลยจ้ะ เข้ากันกรุบกรุบกรอบกรอบ หนังไก่กรุบกรุบกรอบกรอบค่ะ กรอบมาก นั่งท้าแดดเลยค่ะ โรยด้วยเม็ดกระถินจ้า ไข่ต้มขาดไม่ได้เลยจ้ะ ของอร่อย ต้มยำมะตูมจ้า ได้เราสองคนแล้ว
ร้อนแป๊ะเลยครับ
ลูกไข่พาลูกกินตากแดดค่ะ เอาไงดี สู้ๆ เดี๋ยวฟ้าจะเมตตาเราเอง สต้มให้หน่อยจ้าฟ้าจ๋า
แซ่บๆเลยครับ
กระเด็นใส่เนาะ
เรียบร้อย
โทษค่ะมือกระดาษทิชชู่ครับพี่ แม่กิน ว่าจะกินแต่ข้าวโพดต้มนะ ข้าวโพดอ่อนตำ หวานนะ
ครับหวาน
อร่อยไหม
อร่อย
เผ็ดมากไหม
ใช้ได้
ถ้าคุณไม่เป็นหยกกล้วยจะกินเนาะ แซ่บหลาย น้องบิ๊กไม่ได้ลงคลิปนานด้วยอ่ะ อันนี้ไม่สบายเลยได้ลงคลิปกับแม่ อยากกินเผ็ดๆแซ่บๆขอบคุณฟ้าที่จะต้มให้จ้ะ โมจ้าไม่เอาบางปูนจังงั้นจังงั้นจ้ะ
แซ่บๆเลยครับ
กรอบจนฟันจะหักหรือเปล่าเนี่ย กรอบมากเกิน กรอบนะ
ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เข้ากันนะ
ครับ
แถวที่สุรินทร์
ฮะ
ถ้าอากาศหนาวพากันนั่งตากแดดเลย
อือ
อยู่กล้วยครับ กินท้าแดดกันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ไข้ขึ้นแน่
อิ่มแล้ว
ไม่ไหวพอโอเค น้องบิ๊กไม่ไหวแล้วจ้า
ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับอิ่มแล้วครับค่ะ
โอเค แม่กินท้าแดดต่อจัง เพิ่มวิตามินให้กับตัวเองค่ะ เด็ดไม่แรงเด็ดไม่แรง อ๋อ คำเตือน ใครฟันไม่ดีอยากกินนะ กรอบมาก จับคู่จ้า กินส้มตำท้าแดดไปเลย ไม่ร้อน มีผักมีเม็ดกระถินด้วยค่ะน้องบิ๊กวางข้างล่าง โรยเม็ดกระถินเข้าไปกับไข่ เพิ่มวิตามิน จากแดด ร้อน สงสารหนูบ้างก็ได้นะคะ โอ้ยขอบคุณฟ้าค่ะ น้ำปลาร้าก็นัวเนื้อ กินจนฟ้าเมตตา หุบร่มให้ มาแล้วมาแล้วแดดมาแล้ว ว่าจะย้ายไม่ย้ายไม่ย้ายแล้วนั่งกินอย่างเงี้ย กินอันนี้ไม่รู้ผลข้างเคียงหรือเปล่านะจ๊ะ ตาลาย เพื่อนอยากกินของอะไรที่ แบบแปลงแบกแนว ลองทำดูนะอร่อยมากจ้ะ มีแตงโมมีมะเขือเทศมีมะละกอ มีกล้วย จ้ะ เดี๋ยวท้าแดดเลยจ้ะสาวเมืองบัวขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับตอนนี้แล้ว แดดเริ่มแรงนะคะ สาวเมืองบัวขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับใครที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel สาวเมืองบัว Channel ขอบคุณจากใจนะคะกันไม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายโชคเจียโชคดีตลอดไปจ้า สวัสดีค่ะรับแดดรับแดด อย่าบอก